สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะมาดามติ้งกำลังเดินทางไปยังถ้ำนาคานะคะ หรือว่าภูลังกาค่ะ อยู่ที่จังหวัดบึงกาฬนะคะ ถ้ำนาคาได้ชื่อว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าไปเที่ยวมากๆเลยนะคะ ใครๆก็อยากจะไปเที่ยวชมค่ะ ครั้งหนึ่งก็ขอไปพิชิตกันนะคะ
พุ้นละยอดวัดพุ้นละเห็นบ่ มันเป็นยอดแหลมๆ
ที่มีเจดีย์ขึ้นนั่นบ่
ขึ้นไปฮอดนั่นล่ะ
เจดีย์ปู่วังค่ะ สิขึ้นฮอดพุ้นเลยแม่ ยอดสูงที่สุด ยอดสูงที่สุด มองเห็นเจดีย์
ได้จอมธาตุ
ขึ้นไปพุ้นละ สูงๆ พุ้นละ
ได้อยู่บ่จอมธาตุ
เวลาอันแหงนเบิ่งนี่ โอ้ สูง
นาคาเป็นผู้ชาย ถ้ำนาคา
จะสังเกตเห็นนะคะ แถวนี้เขาจะปลูกสวนยางกันนะคะ ระหว่างทางนะคะ ฝนก็ตกปรอยๆนะคะ ก็อดเสียวๆไม่ได้ค่ะว่าฝนจะหยุดให้หรือเปล่า เพราะว่าไม่อยากเดินเปียกฝนขึ้นถ้ำนะคะ แต่สุดท้ายฝนก็หยุดให้เราค่ะ บุญมีมากๆเลยค่ะ
เพิ่นเห็นใจ
บุญมีใช่ ถึงภูลังกา
บุญมีตัว
ตอนนี้มาถึงแล้วค่ะ เราจะมีไกด์พาขึ้นไปนะคะ เราขึ้นเองไม่ได้นะคะ ต้องให้ไกด์นำทางค่ะ จุดเริ่มต้นที่จะขึ้นภูลังกา มีไกด์นำเที่ยว ไกด์ชื่ออะไรคะ นกครับ นกค่ะ บริการอยู่ที่นี่ประจำเลยใช่ไหมคะ ค่านำเที่ยวของไกด์ก็อยู่ที่ศรัทธาของเราจะให้กับไกด์นะคะ เขาไม่ได้บอกราคาค่ะ
สู้ๆ ครับ เดี๋ยวตอนกลับมาดูภาพกัน เยี่ยมงามๆ เลยตอนเด้อขึ้นมา
ไปเข้ารวมเลย
อาจจะเป็นอัน ตอนนี้ก็มาไหว้ขออนุญาตปู่ย่าก่อนขึ้นไปเบื้องบนนะคะ ข้อแนะนำนะคะ ทำตัวให้สบายที่สุด ไม่ต้องใส่เสื้อแขนยาวนะคะ ไม่ต้องแบกเป้เหมือนมาดามติ้งก็ได้นะคะ จะได้ขึ้นง่ายขึ้นสะดวกค่ะ อากาศข้างบนจะเย็นสบายไม่ร้อนนะคะ ไม่ต้องใส่เสื้อแขนยาวอย่างที่บอกค่ะ ถ้าเป็นลานกลางแจ้งนะคะ ก็มีร่มกันแดดก็ดีนะคะ
เหงื่อย้อยแล้วค่ะ ตอนนี้เลยชั้น D ขึ้นมาแล้ว ตามด้วยชั้น E เพิ่งได้ 40 นาที
กางเกงยีนรัดๆก็ไม่ควรนะคะ
โซฟาหลุย โซฟาหลุย ชั้น E มีโซฟาหลุย อันนี้ไกด์นำเที่ยวเพิ่นบอกว่า ตรงนี้โซฟาหลุยเห็นบ่
จ้า
ต้องพักก่อน ขึ้นต่อไปก็จะง่ายขึ้น
จ้า
เพราะมันเป็นทางโล่งแล้ว
เพราะว่าเราพ้นจุดวิกฤตแล้วค่ะ จุดวิกฤตแค่จากจุด A ไปถึงจุด E
อ๋อ
เอาถึง E แล้วกัน
จุด E
หลังจากนี้ไปก็จะสบายขึ้น เพราะว่าร่างกายเราปรับสภาพได้
จุดนี้คือจุดโซฟาหลุยว่าสัน ต้องมานั่งโซฟาหลุยก่อน
นี่ว่าลุยแปตรงเนี่ย
หลุยไปตรง คอนไม้แท้ๆก็
ลุย
จุดพ้นจุดวิกฤตแล้ว ถ้าใครพ้นจุดนี้มาได้ถึงจุดนี้ จุดข้างล่างมาถึงจุด E นี่ก็ถือว่ารอดแล้วไปได้ต่อ
กลางคืนใช่
มานั่งโซฟาหลุยแปตรง
<laughs>
แพงที่สุด
มันว่าพ้นจุดนี้ก็สบายแล้ว มามามา
ยาย
ยายไปไหวผมก็ไปไหวแล้ว
ยายมาถึงแล้วนี่ยาย74นะนะ
ดูคุณยายดีใจยังสู้เลยอ่ะ
74 แล้ว
พ้นจุดนี้ก็สบายแล้วมันทางลงอะ
หัวใจตีบยัง
เดี๋ยวน้ำเย็นนะ
ยาย74มาไหวแล้ว
มีขยะที่ไหลมันไม่แห้งบ้าง
สีไล่สีคน
ไกด์นำเที่ยวก็ดีดีค่ะ บริการคลายเส้นคลายเอ็นให้ฉีดฉีดฉีด
บริการประทับใจ
ไกด์น้องนกเด้อจ้าไผมากระโทรจองได้เบอร์ไลน์เบอร์โทรศัพท์
064-758-4761 ครับ
โอเค ใช้บริการได้นะคะ บริการดีมาก ๆ เลยค่ะ น้องนก
ปืนยังบริการ
เพจยังก็เจ้าว่าเพจเจ้า
ระหว่างทางถ้ำนาคาครับ
ระหว่างทางถ้ำนาคาค่ะ
ใน YouTube ครับ
ใน YouTube เนี่ยโฆษณาบรรยากาศขึ้นมาถึงชั้น E ก็จะประมาณนี้ค่ะ ทุกคนต้องมานั่งโซฟาหลุยนะคะ <laughs> โซฟาหลุยค่ะ
เราจะไม่บอกว่ามาก่อนถึงนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ
ความรู้สึกเป็นยังไงคะ
เดี๋ยวท่านจะไม่อยากมาสนุกนะครับเนาะ
มาเรื่อยๆ มันรถขายโอ่งไม่ต้องเร่งรีบ
คุณหมอคุณพยาบาลต้องไปบอกคนไข้ว่าออกกำลังกายเยอะๆเนาะอย่าบอกแต่คนไข้นะบอกตัวเองด้วยนะครับ
ขึ้นบันไดบ่บาดนี้
หลานสาวค่ะ หลานสาวพาเที่ยวถ้ำนาคา
สู้
สู้ๆ สู้ๆ
มีอีกอยู่ มีอีกอยู่
บอก
สองขวดบ่พอ
แม่ว่าสองขวดสิพอบ่
มีอีกขวดหนึ่ง
จ้ะ เป็นสามขวด
ถ้าเป็นนักมวยก็เข้าน้ำเนาะ แต่
คนเข้าน้ำให้
อันนี้เป็นเข้าน้ำมัน บรรยากาศที่ชั้น E นะคะ ตรงหลุยส์โซฟา ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็เริ่ม <laughs> ทยอยเดินต่ออีกแล้วค่ะ ไปไป
ปกติทุกวัน 9 โมงพี่แดดร้อนจัดเลย
ไปต่อค่ะ ผ่านชั้น E แล้วนะคะ จากหลุยส์โซฟา ก็จะขึ้น E A B C D E F ค่ะ นี่ F
มีครบ มาถ้ามากับหนู
ผ่านจากชั้น E นะคะ ทางเดินจะเป็นทางเดินธรรมชาติแล้วค่ะ ไม่มีขั้นบันไดนะคะ เราก็จะเดินทางลาด เป็นบันไดธรรมชาติแล้วค่ะ เดินง่ายขึ้นอีกนิดนึง
เดี๋ยวกลุ่มเราเข้าเป็นกลุ่มเลยเด้อ
เข้าเป็นกลุ่มเลย
ครับ เข้าไปไหว้เป็นกลุ่มเลย แล้วก็ถ่ายรูปไป
ไหว้งอนพญานาคก่อนค่ะ ก่อนจะเดินขึ้นต่อไปอีก
เขาก็ขอเรื่องธุรกิจ เฮากับขอเรื่อง
เข้าพร้อมกันจังบ่ซ่า
เข้าพร้อมกันนั่นแหละจังบ่ซ่า
เข้าเทื่อละคนซ่า เข้าพร้อมกันเลย
เข้าพร้อมกันเลยครับ
เข้า
กาแฟป่ะเนี่ย หรือเบียร์
น้ำมะพร้าว
ดี นึกว่ากาแฟหรือเบียร์
น้ำมะพร้าวมาแต่เวียงจันทน์พุ้นนะ ยังไม่ได้กิน
เข้าไปไหว้ด้วย เดี๋ยวแบตก็หมด เดี๋ยวยืดสองฝั่งครับชิดชิดชิดฝั่ง มองกล้องนะครับคุณแม่มองกล้อง อีกรูปหนึ่งครับ
ก้อนใหญ่ก้อนแรกที่เราเห็นนะคะ สวย มีตา มีจมูก ถ้ำนาคาอีก1,000 เมตร
โลนึงบ่
โลหนึ่งปะ
โลนึง
อ่ะ ปากทางที่จะเข้าถ้ำนาคานะคะ อีก1,000 เมตรค่ะ สู้ต่อค่ะ สู้ต่อ
เมื่อกี้ก็ไปเรียนพังโคนถูกเหรอ
มาคาแต่
ไปเรียนพันนี้ พังโคน ไปนั่งเฮือนคนนะ พอนั่งเฮือนจังนั่ง
พี่สาวมาดามติ้งนะคะ อายุ 74 แล้วค่ะ แข็งแรงเก่งมาก ๆ เลยค่ะ ขึ้นได้
นี่มานั่งนี่ก็ได้แม่
จุดนี้คือหินดอกเห็ด เป็นหินดอกเห็ดค่ะ วางตรงนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวจะเข้าไม่ได้
ครับขึ้นไปรอ
ตรงนี้คือช่องแคบ
มาลากา
เรียกว่าช่องแคบตรงนี้ ตรงจุดนี้ช่องแคบค่ะ
จะกบคุณแม่ครับ
โอเคนะคะ บันไดแดง บันไดแดงชันที่สุดค่ะ
แต่ตอนนี้บันไดแดงเดินง่ายครับ
นี่บันไดเก่านะ
เนี่ยครับแต่ก่อนบันไดแดงบันไดแดง
เดี๋ยวเล่าข้างแม่เบิร์
บอกหมดดำมัน
เนี่ยที่เอามาทำเป็นลายจับนี่นะครับ
แต่ก่อนใช้บันไดนี้เบิร์
เออที่มา
ขึ้นยากมาก
บันไดนี่แหละ
เป็นเหล็กปะ
เป็นเล็กเป็นบันได
ไม่มีลายจับ
บันไดลิง
ขึ้นลงก็นั่งลงตลอด
พักก่อนบ่
พักก่อนแม่ พักก่อน
ฝั่งนี้บันไดเยอะ
อยู่บ่
ครับเป็นทางลง เราเอาไว้ขากลับครับฝั่งนี้
นี่บันไดแดง
บันไดแดง
จะพาขึ้นฝั่งที่บันไดน้อยที่สุดนะครับ
บันไดแดง
ไข่
ฝนลิ้นหามันดี
โอ้มาดียันเปียก ถึงชั้น K แล้วค่ะ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้ถึงถ้ำนาคาแล้วนะคะ ส่วน ไปถึงส่วนหัว ส่วนลำตัวก่อนค่ะ ก็ติดตามชมไปด้วยกันเรื่อยๆนะคะ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้ว
ไม่ได้เดิน ผ่านไปถึงก็จะไปเดิน ฝนตกไม่ได้
ใกล้จะถึงถ้ำนาคาแล้วค่ะ จุดสุดท้ายเหลือเนินเดียวค่ะ
ฉันก็เลยต้อง
เหลือเนินเดียว
สรุปว่าไปผ่านไปถึงจะไม่ได้
ฝากคุณผู้ชมติดตามได้ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปจะยาวไปนะคะ มาดามติ้งจะแบ่งออกเป็นอีกคลิปหนึ่งในตอนต่อไปค่ะ
บึงโขงหลงอยู่จุดโน้น
ได้หลังเซอร์กันหน้า
ไปชมจุดบึงโขงหลง บึงโขงหลงเป็นที่ อยู่ของปู่อือลือ เราจะไปที่โน่นอีก ลงจากภูลังกาก่อนหรือว่าถ้ำนาคาก่อน เราจะไปที่บึงโขงหลง โน่นนะ